เฮ้ยเผาทานได้ไหมเนยังวะเอาเอาเข่าเตาเลยเอาเข่าเตาเลยเอายจะไปแป้งน้ำไปวังตูบแ้งรถกูฟาตาอินนี่เบื้องกูอิ่มมันดีดีเดี๋ยวด้ไริะงึ้เอาเย็บเอ้ยโอ้ยสตาร์ทสตาร์ท เอาบ้านคล้ายนายซูวีโก้คิวแล้วไปหเฮอนแช่แช่อืมแช่อืมบักตูกมึงอยู่ไ้แฟนเราเด็กด้วย เชียวเป็นยังว่ามาเลยเอาไปเลยไปไปยอองยอยองยางยององยองยองยอายขงาองยเงยองยอย่ายองย่ายอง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 อององงยองยองยองยงอององยเยยอยยององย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 ออรยอีออ ซื้อยังรดห่างห่างกวไระเขาซื้อรดดีกันยังวซื้อดีมซื้อรถห่างซื้อยังรดห่างห่างกแงกว่ากันได้ด้อรถดีไม่จะ่ซ่องหาันหนึ่งซื้อซื้อยังรดห่างนี่